บทที่ แปดสิบเอ็ด เฉินหลิวคัดเลือกนายพลผู้ดุร้าย ตอนที่สอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และจริงๆแล้วใช้เวลาเพียงสั้นๆตั้งแต่ต้นจนจบนอกจากลู่ปู้และหวังเต๋อแล้วเฉินกงและทหารซีเหลียงอีกหลายคนที่ยังตามหลังอยู่ก็ไม่ตอบโต้ใดๆเมื่อพวกเขาตอบโต้ทุกอย่างก็จบลงและลู่ปู้ก็ถอยทัพได้สำเร็จอย่างไรก็ตามหวังเต๋อถูกเตียนเว่ยโจมตีเข้าที่ใบหน้าจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ขณะช่วยลู่ปู้เขาก็ขว้างอาวุธฟังเทียนหัวจีใส่ลู่ปู้เช่นกันคราวนี้เขาได้รับความช่วยเหลือจากทหารซีเหลียงอย่างเป็นธรรมชาติ ขณะถือฟังเทียนหัวจีไว้ในมือลู่ปู้ก็สงบลงแต่ก็ยังงงกับคำพูดของเตียนเว่ยข้าหัวอะไร ข้ามาที่นี่เพื่อชักชวนเจ้าและขอให้เจ้าติดตามข้ามาเจ้าพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน จริงๆแล้วลู่ปู้รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยในใจเขารู้ดีว่าหากหวังเต๋อไม่ได้ขัดขวางเขาไว้เมื่อครู่นี้คงยากที่จะบอกได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาในตอนนี้เพราะตอนนั้นเขายังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยแถมยังสนิทกับเตียนเว่ยด้วยการระเบิดของเตียนเว่ยก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเขาอาจได้รับบาดเจ็บสาหัสหากถูกโจมตีจากเตียนเว่ยแต่เขาก็รู้ดีว่าเตียนเว่ยคงไม่ใช่คนไร้เหตุผลและต้องมีเหตุผลบางอย่างเขาจึงหยุดทหารซีเหลียงที่ต้องการสังหารเตียนเว่ยไว้และต้องการสอบถามพวกเขาให้ชัดเจนก่อน และเนื่องจากตอนนี้เขาสบายดีแล้วเขาจึงไม่หวั่นไหวต่อเจตนาของเตียนเว่ยนี่คือความมั่นใจของเขา ก่อนที่เตียนเว่ยจะตอบความคิดของหลิวปู้ก็พลุ่งพล่านขึ้นมาแล้วเมื่อนึกถึงสิ่งที่เตียนเว่ยเพิ่งพูดไปเขาก็ตระหนักได้ทันทีว่าชายคนนี้รู้ดีว่าเขามองทะลุตัวตนของตัวเองและกลัวว่าจะถูกเปิดโปงว่าเป็นคนฆ่าหลี่หอย่งดูเหมือนว่าเขายังเป็นที่ต้องการตัวอยู่จึงย่อมต้องการฆ่าเขายิ่งไปกว่านั้นเขาอาศัยกำลังของตัวเองหลอกล่อเขาและคนอื่นๆให้มาร่วมกันแก้ปัญหาทว่าเขาไม่คาดคิดว่าจะเจอคนแข็งแกร่งอย่างเขาและเขาก็ถูกเข้าใจผิดจริงๆแต่เตียนเว่ยไม่สนใจเรื่องเข้าใจผิดหลังจากได้ยินสิ่งที่หลิวปู้พูดเขาก็เยาะเย้ยพูดมากไปทำไม ไม่ว่าข้าจะเชื่อเจ้าหรือไม่ก็ตามตราบใดที่เจ้าเอาชนะข้าได้เตียนก็จะปล่อยให้เจ้าทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ถึงเขาจะพูดแบบนั้นแต่ดูเหมือนว่าหมอนี่จะมั่นใจในความสามารถของตัวเองมากดูเหมือนเขาจะไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้คนอื่นทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ แต่ยังไงก็ตามเขาแค่อยากจะดูว่าตัวเองเทียบกับนายพลชั้นยอดคนนี้ได้อย่างไรลู่ปู้จึงยิ้มและพูดว่าตกลงเตียนเว่ยงั้นตกลงตามนี้ยังไงก็เถอะข้าไม่อยากทำอะไรเจ้า พูดจบเขาก็คว้าฟางเทียนหัวจีที่หวางเต๋อโยนออกมาแล้วพุ่งเข้าหาเตียนเว่ยโดยไม่พูดอะไรอีก ดวงตาของเตียนเว่ยเป็นประกายจากการกระทำของหลิวโปเขาสามารถบอกได้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาไม่ใช่นักสู้ธรรมดาเดิมทีเขาคิดว่าเขาเป็นแค่นักสู้ธรรมดาแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเขาจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง แต่สิ่งนี้กลับยิ่งทำให้เตียนเว่ยตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกหากเขาต้องการเพียงแค่ฆ่าคนพวกนี้ตั้งแต่แรกตอนนี้จิตวิญญาณนักสู้ที่ถูกกดไว้มานานก็ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว ห้า เขาตะโกนเพื่อแสดงพลังจากนั้นก็ไขว้มือและเหวี่ยงหอกเหล็กคู่หนึ่งไขว้กันเสียงหอกนั้นหวีดหวิวราวกับอากาศแตกเขาจึงก้าวเท้าไปข้างหน้าสองสามก้าวและพุ่งเข้าหาลู่ปู้ เฉินกงและคนอื่นๆต่างถอยไปด้านข้างอย่างเป็นธรรมชาติในคราวนี้ขณะที่เหล่าทหารซีเหลียงยังคงตื่นเต้นอยู่บ้างพวกเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ชมการประลองอันยอดเยี่ยม การต่อสู้ของทหารราบไม่ใช่จุดแข็งของลู่ปู้แม้แต่ในภูเขาก็ไม่ใช่แต่การต่อสู้ด้วยม้าซึ่งเขาถนัดที่สุดกลับไม่สามารถใช้ในพื้นที่นี้ได้เลยยิ่งไปกว่านั้นครั้งนี้เขาไม่ได้นำกระต่ายแดงมาด้วยเมื่อเผชิญหน้ากับเตียนเว่ยและลู่ปู้เขาจะไม่ยอมแพ้แม้แต่น้อย โชคดีที่นอกจากความแข็งแกร่งโดยธรรมชาติแล้ว ลู่ปู้ยังมีความเร็วและทักษะอันน่าทึ่งอีกด้วย หลังจากได้ลองซ้อมสลับกับหัวสอยงและจางเหลียวในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ความแข็งแกร่งของเขาก็กลับมาอยู่ในระดับเดียวกับเมื่อก่อน แม้ว่าการต่อสู้กับม้าจะไม่ใช่จุดแข็งของเขา แต่ลู่ปู้กลับไม่กลัวอะไรเลย เตียนเว่ยใช้ง้าวเหล็กคู่หนึ่งซึ่งเป็นง้าวสั้นจริงๆแล้วอาวุธย่อมแข็งแกร่งกว่าเมื่อยาวกว่า เขาน่าจะเสียเปรียบแต่เมื่อทั้งสองต่อสู้กันจริงลู่ปู้ก็พบว่าไม่ใช่เช่นนั้นความยืดหยุ่นและร่างกายอันใหญ่โตของเขาแปรผกผันกันอย่างสิ้นเชิง แม้แต่ลู่ปู้เองก็ยังอดประหลาดใจไม่ได้ การต่อสู้ครั้งแรกของทั้งสองคนนั้นค่อนข้างลังเล พวกเขาไม่ได้ใช้กำลังเต็มที่ และการต่อสู้ก็จบลงในพริบตาแต่เมื่อหลิวโปกำลังจะฉวยโอกาสจากการถอยของเตียนเว่ยและข้อเสียเปรียบของอาวุธสั้นแทงเขาด้วยดาบฟางเทียนหัวจี เตียนเว่ยดูเหมือนจะคาดการณ์ล่วงหน้าไว้แล้ว ไม่เพียงแต่เขาหลบการแทงด้วยความเร็วและความว่องไวที่ทำให้หลิวโปประหลาดใจเท่านั้น แต่ยังใช้ง้าวสองอันไขว้กันเพื่อยึดง้าว ทำให้หลิวโปไม่อาจละสายตาไปได้ จากนั้นร่างของเขาที่กำลังถอยกลับก็ฉวยโอกาสจากโมเมนตัมและพุ่งเข้าหาหลิวโปตามดาบฟางเทียนหัวจี เส้นเลือดที่มือปูดโป่งเขาฟันง้าวสองอันไปตามด้ามจับของดาบฟางเทียนหัวจีทำให้เกิดเสียงเสียดสีของโลหะที่หยาบกระด้างและรุนแรง แม้กระทั่งประกายไฟก็วาบขึ้นเล็กน้อย แม้จะฟังดูเชื่องช้าแต่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาอันสั้น ในเวลานั้นลู่ปู้ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเตียนเว่ยเมื่อครู่นี้ แต่เขาไม่ได้เตรียมตัวรับมือเลย ตอนนั้นเองที่การโจมตีเริ่มต้นขึ้น พลังเดิมหายไปพลังใหม่ยังไม่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าการเดินทางครั้งนี้อันตรายมาก เฉินกงและคนอื่นๆข้างกายต่างเป็นห่วงเขา แต่เมื่อเห็นร่างอันแข็งแกร่งของเตียนเว่ยพุ่งเข้าใส่เขาด้วยความเร็วอันน่าสะพรึงกลัวดุจลูกกระสุนปืนใหญ่ สีหน้าของหลิวโปกลับไม่ได้ตื่นตระหนกนัก เขาแสยะยิ้มก่อนจะพ่นลมหายใจเย็นเฉียบออกมา หลิวโปไม่ได้ถอยหนีแต่กลับรุกคืบเข้ามา เขาดึงฟางเทียนหัวจีกลับอย่างแรง มือหลังของเขาทิ้งรอยลึกไว้บนโคลนด้านหลัง เมื่อเขาเข้าใกล้เตียนเว่ยเขายกฟางเทียนหัวจีขึ้นด้วยมือขวา ปลายด้ามดาบปัดง้าวสั้นที่อยู่ข้างหน้ามือซ้ายของเตียนเว่ยอย่างง่ายดาย จากนั้นเขาก็หมุนปลายด้านหน้าของฟางเทียนหัวจีด้วยมือซ้าย รีบยกมันขึ้นในแนวนอนด้านหน้าปัดง้าวของเตียนเว่ยด้วยมือขวาที่อยู่ข้างหลัง ถึงแม้จะป้องกันการโจมตีคู่ต่อสู้ได้ แต่ลู่ปู้ก็ดีใจไม่ได้เพราะมันไม่ง่ายเลยใบหน้าหล่อเหลาของเขาแดงก่ำเขาถอยกลับไปสามสี่ก้าวก่อนจะค่อยๆทรงตัวได้ทว่าวิกฤตชั่วคราวก็คลี่คลายลงในที่สุด และการต่อสู้ระหว่างสองหนุ่มก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ขณะการต่อสู้ดำเนินไปดวงตาของหลิวโปยิ่งเคร่งขรึมขึ้นเรื่อยๆแสงสว่างที่ไม่เคยมีมาก่อนส่องประกายเจิดจ้าในดวงตา ราวกับมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่เขาเองไม่ทันรู้ตัว ขณะที่เตียนเว่ยยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆการเคลื่อนไหวของเขาก็ยิ่งทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆเขามีพละกำลังกระดูกสันหลังอันมหาศาล แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยเจอคู่ต่อสู้อย่างหลิวโปที่สามารถต่อสู้กับเขาได้นานเท่าเขามาก่อน คนหนึ่งเป็นชายผู้สามารถฉีกเสือเป็นชิ้นๆได้ทั้งเป็นส่วนอีกคนเป็นชายผู้สามารถต่อสู้กับสิงโตและเสือได้ตั้งแต่อายุแปดขวบ ทั้งสองเป็นคู่หูที่สมน้ำสมเนื้อกันอย่างแท้จริง และในช่วงเวลาหนึ่งก็มีความสูสีกันอย่างเท่าเทียมกัน หลังจากต่อสู้กันมาเกือบร้อยรอบ สนามรบของชายทั้งสองก็เปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เฉินกงและคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆก็เคลื่อนไหวตามไปด้วยในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ชายทั้งสองย่อมสร้างความเสียหายให้กับบริเวณโดยรอบอยู่แล้ว ยังไม่รวมถึงฝุ่นผงที่กระเด็นกระเซ็นไปมาอยู่เสมอ ต้นไม้ใกล้เคียงถูกข่มเหงด้วยอาวุธของชายทั้งสองจนกลายเป็นแผลเป็น แม้แต่ต้นไม้ที่อ่อนแอกว่าก็ถูกถอนรากถอนโคน บริเวณโดยรอบนั้นรกเรื้อจินตนาการถึงความรุนแรงขององค์การต่อสู้ที่ชะงักงันระหว่างชายทั้งสองได้เลย เมื่อการต่อสู้ระหว่างทั้งสองเริ่มเข้มข้นมากขึ้น พวกเขาก็ค่อยๆเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น เมื่อพวกเขาแยกออกจากกันอีกครั้งแอลยูบูมองไปที่เดียนเว่ยและอดไม่ได้ที่จะชมเชยเขา ทักษะดี เตียนเว่ยยิ้มกว้าง นายก็ไม่เลวเหมือนกัน นั่นแหละคือความจริงทั้งสองต่างรู้สึกชื่นชมซึ่งกันแอและกันในตอนนั้น แต่ทั้งคู่ก็ภูมิใจและมั่นใจก่อนที่จะตัดสินผู้ชนะพวกเขาคงนั่งคุยกันเงียบๆไม่ได้ดังนั้นพวกเขาจึงหยิบอาวุธขึ้นมาเตรียมต่อสู้กันอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ทันใดนั้นฝางเทียนหัวจีของลู่ปู้ก็ฟาดลงมาอย่างแรง ทันใดนั้นดาบเหล็กคู่หนึ่งที่เตียนเว่ยยกขึ้นมาป้องกันก็หักลง บทที่ แปดสิบสอง การหลอกลวงลับของชาวเหมิงเต๋อ ตอนที่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ไม่น้อยไปกว่าว่าการเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันของเดียนเว่ยที่เพิ่งเกิดขึ้น ไม่ต้องพูดถึงลู่ปู้และคนอื่นๆ แม้แต่เตียนเว่ยเองก็ตกตะลึงดูเหมือนว่าเขาจะมีปัญหาให้ต้องพิจารณาอีกมาก เพราะฟังเทียนหัวจีของลู่ปู้มาด้วยพลังมหาศาล หลังจากหักเงาสั้นของเขาแล้วเขาก็ไม่หยุดการโจมตีแต่ยังคงเคลื่อนที่ลงด้านล่างในเวลานี้ร่างของเตียนเว่ยก็กำลังมุ่งหน้าเข้าหาลู่ปู้เช่นกัน เขาไม่มีเวลาที่จะดึงมันกลับ แต่ทันใดนั้นใบหน้าของหลิวโปก็แดงก่ำราวกับเจ็บปวดแสนสาหัส แต่เขากัดฟันสู้ต่อไปฟางเทียนหัวจีในมือก็หยุดอยู่กลางอากาศ ห่างจากหัวของเตียนเว่ยเพียงไม่กี่ฟุตในพริบตา ขณะเดียวกันเหงื่อเม็ดโตเท่าหยดก็หยดลงมาจากหน้าผากของเตียนเว่ย ไม่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าบุคคลนั้นจะแข็งแกร่งเพียงใด ตราบใดที่เขายังมีสติและอารมณ์ เขาจะไม่นิ่งเฉยเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามแห่งความตาย แน่นอนว่าหลิวปู้คงไม่ฆ่าเตียนเว่ยหรอก เขาจึงใช้กำลังทั้งหมดที่มียับยั้งการรุกเอาไว้และนำฟางเทียนหัวจีกลับคืนมาแน่นอนว่ามันต้องแลกมาด้วยราคาที่ต้องจ่าย มันไม่ง่ายเลยที่จะเอามันกลับคืนมาเหมือนน้ำที่หกใส่ ลู่ปู้เก็บฟางเทียนหัวจีไว้แล้วหันไปมองเตียนเว่ยครู่หนึ่ง พร้อมกับปรับจังหวะแอและลมหายใจส่วนเฉินกงและคนอื่นๆเมื่อเห็นว่าการต่อสู้จบลงแล้ว พวกเขาก็รวมตัวกันล้อมรอบเขาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีใครสนใจเตียนเว่ยเลยได้แต่มองลู่ปู้ ท่านแม่ทัพท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ลู่บูส่ายหัวและขมวดคิ้วขณะที่เขามองไปที่เตียนเว่ยที่จ้องมองหอกสั้นในมือของเขา เตียนเว่ยดูเหมือนจะกลับมามีสติอีกครั้งอย่างกระทันหัน เมื่อเห็นหลิวโปจ้องมองเขาด้วยสายตาอันเฉียบคม เขาก็กัดฟันแน่นโยนเงาเหล็กที่หักสองอันในมือลงพื้น ก่อนจะก้มลงคำนับ เตียนแพ้แล้ว ลู่ปู้สูดหายใจเข้าลึกๆรู้สึกว่าตัวเองกำลังฟื้นตัวขึ้น เมื่อเห็นเขาเป็นแบบนี้เขาก็ส่ายหัวแล้วพูดว่า เจ้าแค่เสียเปรียบเรื่องอาวุธ ข้าใช้อาวุธเพื่อเอาชนะเจ้าแต่มันไม่ใช่ชัยชนะที่ยุติธรรม ดังนั้นเรายังไม่ได้ตัดสินผู้ชนะ จุดจุดอัญประกาศคู่ เขาถอนหายใจในใจตอนนี้พลังของเขาเหลือเพียง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเดิมหากเขาได้พบกับเตียนเว่ยก่อนหน้านี้และต่อสู้กันสัก สองสาม ครั้ง มันคงช่วยเขาได้มากทีเดียวบางทีเขาอาจจะฟื้นตัวเต็มที่ไปนานแล้วตามความทรงจำของลู่ปู้ลู่ปู้ดั้งเดิมน่าจะสามารถเอาชนะเตียนเว่ยได้ แน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้นหลังจากผ่านไปสามร้อยรอบ และด้วยสมมุติฐานที่ว่าอาวุธของเตียนเว่ยไม่ได้เปราะบางขนาดนั้น เตียนเว่ยดูถูกความสงสารของตัวเองพลางกล่าวอย่างภาคภูมิใจ ข้าแพ้ไม่ว่าข้าจะแพ้เพราะอะไรก็ตามอีกอย่างแม่ทัพลู่เพิ่งหยุดเมื่อครู่นี้ ซึ่งถือเป็นการไว้ชีวิตข้าข้าจะเนรคุณได้อย่างไร ไม่ต้องห่วงข้าจะรักษาคำพูดในเมื่อข้าแพ้ข้าก็จะปล่อยให้แม่ทัพลู่จัดการข้าเอง ถึงแม้เตียนเว่ยจะตรงไปตรงมาแต่เขาก็ไม่ได้โง่เขารู้ว่าลู่ปู้เห็นคุณค่าของเขาแต่ก็รู้ดีว่านี่ไม่ใช่ทางออกลู่ปู้เพิ่งใช้กำลังโน้มน้าวเขาดังนั้นการบอกว่าเขาไว้ชีวิตเขาจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงยิ่งไปกว่านั้นลู่ปู้ยังเต็มใจชักชวนเขาอย่างแข็งขันซึ่งหมายความว่าอย่างน้อยเขาก็เห็นคุณค่าในตัวเขาโอกาสที่เขามอบให้นั้นยิ่งหายากขึ้นไปอีกเขาเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตแบบนี้มาก่อนเขาจึงควรคว้ามันเอาไว้ แต่ฉันยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของ แอล ยู บูอยู่บ้างฉันจึงไม่ได้ชี้แจงให้ชัดเจน แม้ว่าหลิวโปจะไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่แต่เขาก็มองเห็นความลังเลที่อยู่เบื้องหลังคำพูดที่กล้าหาญของเขาจึงพูดเพียงสั้นๆว่าฉันรู้ว่าพี่เตียนยังคงมีความกังวลอยู่แต่เอาจริงๆถ้าฉันต้องการทำร้ายคุณจริงๆทำไมฉันถึงต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจขนาดนั้นฉันคนเดียวที่สามารถควบคุมคุณได้และด้วยคนของฉันเหล่านี้คุณคิดหรือว่าจะหนีจากเงื้อมมือของฉันได้ สีหน้าของเตียนเว่ยเปลี่ยนไปเขาเกือบจะโกรธจัดแต่เขาก็ต้องยอมรับว่าลู่ปู้พูดถูกเมื่อคิดดูดีๆก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนักปราชญ์ที่อยู่ข้างๆลู่ปู้อาจถูกเมินเฉยได้ทันทีเฉินกงแสดงความไม่พอใจข้ามีประโยชน์มาก ส่วนทหารม้าที่อยู่รอบๆก็ดูแปลกตาเตียนเว่ยยังสัมผัสได้ถึงรัศมีแห่งการสังหารจางๆลู่ปู้ส่ายหัวแล้วพูดว่าและข้าต้องพูดอีกครั้งข้าไม่อยากทำอะไรเจ้าและข้าก็ไม่ได้โกหกเจ้าเรื่องตัวตนสิ่งที่ข้าต้องการคือให้เจ้ายอมจำนนต่อข้าสิ่งที่ข้าให้คุณค่าคือศิลปะการต่อสู้ของเจ้าอย่างน้อยมันก็จะช่วยข้าข้าบอกเจ้าได้ว่าเจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องรัฐบาลหากเจ้าติดตามข้าแต่เจ้าจะต้องไปสู่สนามรบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคตเจ้ากลัวหรือ ตราบใดที่เขายังเป็นผู้ชายจิตใจของเขาจะไม่มีความทะเยอทะยานได้อย่างไรโดยเฉพาะกับคนที่มีทักษะพิเศษอย่างเตียนเว่ยความปรารถนาในสนามรบและชื่อเสียงของเขาย่อมแข็งแกร่งขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติประกอบกับแรงกระตุ้นที่เห็นได้ชัดจากลู่ปู้เขาจะพูดได้อย่างไรว่าเขากลัว ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่รู้สถานการณ์ปัจจุบันคือผู้รอบรู้ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ไม่เลวร้ายไปกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้หลังจากพิจารณาแล้วเตียนเว่ยก็โค้งคำนับและกล่าวว่าเตียนเว่ยข้าพบท่านแม่ทัพแล้ว ลู่ปู้เมมริมฝีปากของเขาเตียนเว่ยอยู่ในมือของเขาในที่สุด ช่วงนี้โจโฉไม่ปรากฏตัวแต่ลู่ปู้ส่งคนไปเฝ้าคฤหาสน์ของโจโฉอย่างใกล้ชิดแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามลู่ปู้และเฉินกงไม่กล้าประมาทแม้แต่น้อย เตียนเว่ยติดตามลู่ปู้มาโดยตลอดและในที่สุดก็อำลาชีวิตในอดีตของเขาไปแล้วส่วนคำสั่งจับตัวและอะไรทำนองนั้นตัวตนของลู่ปู้ก็ปรากฏแล้วใครสนกันล่ะ ข่าวที่หวางเต๋อนำมาอีกครั้งทำให้หลู่ปู้และเฉินกงรู้สึกดีขึ้นทั้งคู่ดูเฉยเมยแต่ในใจกลับกังวลทหารของซีเหลียงที่หวางเต๋อส่งมาพบคนรับใช้ที่ประตูคฤหาสน์ของเขาและพบสิ่งของชิ้นหนึ่งที่ติดตัวเขาอยู่ซึ่งเป็นผ้าไหมชิ้นหนึ่งที่มีข้อความเขียนไว้ โอ้ลู่บู้และเฉินกงมองหน้ากันดวงตาของพวกเขาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้นมันเขียนว่าอะไรนะ หวังเต๋อตอบว่าข้าเป็นคนหยาบกระด้างอ่านไม่ออกแต่ข้าก็ยังเอาผ้าไหมผืนนั้นมาขณะพูดจบเขาก็หยิบผ้าผืนเล็กออกมาจากอ้อมแขนลู่ปู้รับผ้าผืนนั้นด้วยความตื่นเต้นและพบว่าแท้จริงแล้วเป็นจดหมายที่เขียนด้วยเลือด เนื้อหาข้างในนั้นคล้ายคลึงกับสิ่งที่เขาคิดไว้อาจจะบอกว่าโจโฉได้มาถึงสถานที่แห่งนั้นแล้วและได้ขอให้โจซ่งและคนอื่นๆไปพบกันที่นั่นทันที ทันใดนั้นเฉินกงก็เกิดความสงสัยขึ้นทันทีและกล่าวว่าท่านนายพลข้ารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติโจโฉไม่ใช่คนประมาทเช่นนั้นท่านไม่ควรคิดว่าพวกเราคอยเฝ้าติดตามคฤหาสน์ของโจโฉตลอดเวลาหากเราดักข้อมูลที่ท่านส่งมาได้ง่ายเช่นนี้การประเมินท่านต่ำเกินไปก็คงจะมากเกินไป ลิโป้กำลังจะบอกว่าเขาบาดเจ็บและอยู่ตัวคนเดียวดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะพลาดพลั้งทว่าเขากลับนึกถึงโจโฉผู้ใต้บังคับบัญชาที่หลบหนีมาหลายครั้งจนเกือบติดกับดักเพราะเขาเขาคิดว่าคู่ต่อสู้คนนี้ไม่ควรถูกประเมินต่ำเกินไปไม่เช่นนั้นเขาอาจพ่ายแพ้ในยามวิกฤตดังนั้นเขาจึงฟังคำพูดของเฉินกงและสั่งหวังเต๋อว่าเฝ้าระวังและเพิ่มความเข้มข้นทุกคนควรร่วมมือกันเฝ้าประตูหน้าและประตูหลังหากมีใครออกมาให้ติดตามอย่างใกล้ชิดและแน่ใจว่ารู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ หวังเต๋อรับคำสั่งด้วยสีหน้าขมขื่นแต่เตียนเว่ยที่กำลังนั่งกินอยู่ข้างๆเขาก็ยกมือขึ้นทันทีและพูดว่าท่านนายพลถ้าอย่างนั้นทำไมท่านไม่บุกเข้าไปล่ะ ท่านหาอะไรก็เจอแล้วใช่ไหม ลู่ปู้และเฉินกงเหลือบมองเขาและไม่สนใจเตียนเว่ยรู้สึกถูกเมินเฉยเขาจึงกลืนอาหารต่อไปโดยคิดว่าการกินดีกว่าการพูด ในขณะนี้เฉินกงกล่าวอีกครั้งนายพลฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ลู่บู้พูดอย่างไม่สบายใจคุณรู้สึกไม่สบายหรือเปล่า เฉินกงยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าข้าไม่ได้ล้อเล่นนะถึงแม้เราจะคอยเฝ้าติดตามบ้านของเขาแต่ข้าก็รู้สึกเหมือนว่าเราอาจพลาดอะไรบางอย่างไป ต้องรับฟังความคิดเห็นของเฉินกงลู่ปู้เองก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นปรบมือพลางกล่าวว่าโจโฉหลอกพวกเราทุกคนหรือ ปิดบังความจริงจากโลกเฉินกงที่อยู่ข้างๆพูดประโยคเดียวกันนี้ออกมาทั้งสองพูดพร้อมกันแม้เนื้อหาจะต่างกันแต่ความหมายก็เหมือนกันพวกเขาคิดเรื่องเดียวกัน เตียนเว่ยมองพวกเขาด้วยความสงสัยแต่ไม่กล้าพูดอะไรออกไปตรงๆมันเป็นความรู้สึกแย่ที่ถูกดูถูกหรือถูกเมินเฉย เฉินกงและลู่ปู้มองหน้ากันอีกครั้งและตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติหากเป็นอย่างที่พวกเขาคิดไว้จริงๆก็คงเสียเวลาเปล่าไป บทสุดท้ายการหลอกลวงลับของชาวเหมิงเต๋อตอนที่สอง พวกเขาคิดเช่นนั้นแต่ในใจยังคงมีความหวังอยู่บ้างพวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่แต่โดยปริยายแล้วพวกเขาไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องโง่ๆที่จะไปบ้านของชาวโดยตรงเพื่อเข้าประเด็นเหมือนกับเตียนเว่ยผู้ซึ่งถูกพวกเขาดูถูกเหยียดหยามจนได้แต่เอาหัวซุกอาหาร จนกระทั่งเย็นวันนั้นหวังเต๋อจึงนำข่าวมาแจ้งอีกครั้งคราวนี้มีผู้แจ้งเบาะแสอีกคนถูกจับได้ที่ประตูหลังและเนื้อหาของจดหมายก็เหมือนเดิมทุกประการแต่ครั้งนี้ทั้งลู่ปู้และเฉินกงต่างไม่พอใจเพราะทั้งคู่ต่างตระหนักดีว่าตนได้ทำผิดพลาดร้ายแรงตั้งแต่แรกพวกเขาไม่เข้าใจโจโฉและไม่คิดว่าโจโฉจะคิดได้ไกลถึงเพียงนี้ หากเป็นอย่างที่พวกเขาคาดเดาไว้เขาคงไม่มาถึงเฉินหลิวจีหอวู่ก่อนพวกเขาทั้งสองโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว และสถานการณ์ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือโจโฉได้ติดต่อโจซ่งผู้เป็นบิดาตั้งแต่ช่วงต้นขององค์การหลบหนีหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านั้นและขอให้เขาออกจากเฉินหลิวโดยเร็วที่สุดแต่โจโฉไม่ได้เปิดเผยข่าวใดๆเลยแน่นอนว่าเขาอาจไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้และได้แต่มีแผนสำรองไว้และเมื่อหลิวโปและลูกน้องมาถึงที่นี่แผนสำรองนี้ก็เริ่มทำงานยิ่งไปกว่านั้นการที่โจโฉซ่อนตัวอยู่ในความมืดทำให้พวกเขาสับสนทำให้พวกเขาเชื่อว่าโจซ่งยังอยู่ที่นี่และโจโฉจะมาหาเขาซึ่งแน่นอนว่าทำให้หลิวโปล่าช้าออกไปและทำให้เขามีเวลามากขึ้น ลู่ปู้ถึงกับสงสัยว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ข้างหลังเขาหรือเปล่าเหมือนกับตอนที่อยู่กับกวนเฉิงบางทีอาจจะมีคนอื่นมาช่วยเขาอยู่ไม่งั้นเขาจะติดต่อเฉินหลิวได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไรในเมื่อตอนนั้นเขาไม่ค่อยมีอำนาจในลั่วหยาง รีบ รีบไปที่คฤหาสน์ของเชาเดี๋ยวนี้เลย คราวนี้ต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้เรียบร้อย ทว่าลู่ปู้ไม่มีเวลาคิดมากขณะที่เขาออกคำสั่งหวังเต๋อไม่กล้าชักช้าเขาจึงเรียกคนของเขาที่ยังยืนอยู่ข้างนอกกลับมา ลู่ปู้รีบพาคณะจากโรงเตี๊ยมไปยังคฤหาสน์ของเชา แต่ครั้งนี้เมื่อพวกเขามาถึงที่นี่ พวกเขากลับถูกปฏิเสธ ยามเฝ้าประตูคฤหาสน์ของเชาไม่ยอมให้พวกเขาเข้าไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลู่ปู้ไม่สนใจสิ่งอื่นใดอย่างรีบร้อน เตียนเว่ยโกรธจัดเมื่อออกคำสั่ง ชายคนนี้ทนครอบครัวใหญ่แบบนี้ไม่ได้ที่สุดนำโดยเขาหวังเต๋อและคนอื่นๆแทบไม่มีแม้แต่ซุปเหลืออยู่เลยในที่สุดพวกเขาก็เกือบจะฝ่าฟันเข้าไปได้ จากนั้นลู่ปู้ก็สั่งให้กลุ่มทหารซีเหลียงกลุ่มนี้ที่ดุร้ายดุจหมาป่าและเสือ แต่เพิ่งลงมือไม่นานนี้ให้เริ่มการค้นหาครั้งใหญ่ภายใน ส่วนคนในคฤหาสน์ของเชาที่หวาดกลัวอยู่แล้ว ลู่ปู้ไม่ได้สนใจความรู้สึกของพวกเขา คนไม่กี่คนที่อยากจะขึ้นมาโต้เถียงก็ถูกเตียนเว่ยขู่จนกลัวไปเสียแล้ว อย่างไรก็ตามจู่ๆแอลยูบูก็มีความรู้สึกไร้สาระราวกับว่าเขาได้กลายเป็นเจ้าของบ้านหนุ่มที่เจ้าชู้ในสมัยโบราณ และเดียนเว่ยก็เป็นลูกน้องและอันธพาลของเขา น่าเสียดายที่เหล่าทหารปล้นสะดม มืออาชีพ จากซีเหลียงต่างค้นหาคฤหาสน์ของเชาทั้งภายในและภายนอก แน่นอนว่าลู่ปู้แซงทำเป็นไม่เห็นสิ่งที่พวกเขาทำลงไป ผลปรากฏว่าไม่เพียงแต่ลู่ปู้และเฉินกงคาดเดาไว้เท่านั้น แต่ยังไม่มีใครพบโจโฉผู้เป็นตำนานแห่งคฤหาสน์เฉินหลิวเชา ชายชราเชาซ่งก็ไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นอีกเลย ที่จริงแล้วพวกเขาไม่เคยเห็นโจซ่งและไม่รู้จักเขามาก่อน แต่มีคนน้อยมากในคฤหาสน์ของโจแยกแยะออกได้ง่ายๆว่าใครเป็นเจ้านายใครเป็นคนรับใช้ผลก็คือคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนรับใช้และไม่มีเจ้านายอยู่จริง กล่าวอีกนัยหนึ่ง งั้น โจโฉรวมถึงบิดาของเขาด้วยตายไปนานแล้วจริงๆ ลู่โปและหวังเต๋อมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ ลู่โปคาดเดาเรื่องนี้ไว้แล้วแม้จะรู้สึกผิดหวังแต่ก็ไม่ได้ประหลาดใจนักคงรู้สึกไม่สบายใจนักในทางกลับกันหวังเต๋อไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย ดูเหมือนว่าทุกคนจะเสียงานไปเปล่าๆเฉินกงพยักหน้าสีหน้าดูไม่ค่อยดีนัก ดูเหมือนจะจริงนะคฤหาสน์โจโฉปลอดภัยดีส่วนพวกเราก็รออยู่นี่อย่างโง่เขลา นอกจากนี้ยังมีข้อความจากโจโฉที่เรียกตัวเองว่าโจโฉเป็นครั้งคราว และยังมีข้อความจากโจโฉให้ติดต่อคฤหาสน์เพื่อสร้างความสับสนให้กับพวกเราด้วย แต่เราไม่รู้ว่าโจโฉและคนอื่นๆได้รับข่าวจากโจโฉและจากเฉินหลิวไปนานแล้ว ทุกอย่างในคฤหาสน์โจโฉเป็นแค่ฉากบังหน้า ลู่ปู้กัดฟันและกล่าวว่าเฉินกงไถดูเหมือนว่าเราจะตกหลุมพรางของโจโฉแล้ว เฉินกงหลับตาลงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจพลางกล่าวว่าถึงแม้ข้าจะดูถูกการกระทำของโจเมื่องอเต๋อแต่ข้าก็ต้องยอมรับว่าเขาเล่นตลกหลอกลวงคนทั้งโลกได้อย่างแนบเนียนเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครอยู่ในคฤหาสน์ของโจแต่เขากลับสร้างภาพลวงขึ้นมาอันที่จริงเราน่าจะสังเกตเห็นตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เรามาเยี่ยมที่นี่แต่ตอนนั้นเราคิดเพียงว่าโจซ่งเห็นเจตนาของเราแล้วไม่ยอมพบเราไม่คาดคิดว่าเขาจะไม่อยู่ที่นั่นเลยเราจะไปพบเขาได้อย่างไร ใช่โจโฉแข็งแกร่งจริงๆเขาสามารถอยู่รอดได้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ถึงแม้ว่าลู่ปู้จะรู้สึกหงุดหงิดแต่เขาก็ชื่นชมไม่ได้นี่คือความชื่นชมต่อคู่ต่อสู้ของเขาเพราะโจโฉเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเคารพ หากลู่ปู้รู้จริงๆว่าโจซ่งจากเฉินหลิวไปนานแล้วเขาคงจะไล่ล่าโจโฉต่อไปอย่างแน่นอนดูจากความเร็วแล้วยากที่จะตามโจโฉทันโจโฉจึงใช้เล่ห์เหลี่ยมนี้ตั้งใจให้ลู่ปู้และลูกน้องอยู่ที่เฉินหลิวเพื่อรอเวลาหลบหนีในเวลานี้เขาไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนแต่ดูเหมือนว่าเขาและลูกน้องจะตามไม่ทันเสียแล้ว แม้เขาจะพยายามปกปิดความจริงแต่จุดประสงค์ของเขาไม่ใช่การหลบหนีจากจมูกของพวกเขาแต่คือการชะลอฝีเท้าของพวกเขาใครจะไปคิดเรื่องนี้ได้ง่ายๆกัน หลังจากออกจากบ้านของเขาทุกคนในกลุ่มก็รู้สึกหดหู่ใจไม่ได้แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่าสีหน้าเศร้าหมองบนใบหน้าของหวังเต๋อและเพื่อนๆที่เห็นได้ชัดว่าหนักกว่ามากนั้นเป็นของปลอมหรือไม่ จากนั้นพวกเขาก็เดินกลับโรงเตี๊ยมทุกคนเงียบกริบลือโปและเฉินกงไม่มีความคิดที่จะพูดคุยหรืออภิปรายอะไรทั้งสิ้นแต่เมื่อพวกเขากำลังจะเข้าไปในโรงเตี๊ยมพวกเขาก็ได้ยินเสียงกีบม้าที่เร่งรีบดังมาจากที่ไกลๆเสียงนั้นดังมากและเร็วมากมันมาถึงเบื้องหน้าพวกเขาในพริบตาเดียวเมื่อมองดูใกล้ๆพบว่าเป็นชายผิวดำคนหนึ่งแต่งกายเป็นทหารซีเหลียง หวังเต๋อซึ่งอยู่ด้านหลังลู่ปู้เห็นชายคนนั้นเดินเข้ามาจึงร้องเรียกเฮยจืออย่างมีความสุขก่อนจะเดินตรงไปข้างหน้าชายชุดดำลงจากหลังม้าและดูเหมือนจะดีใจที่ได้เห็นหวังเต๋อทั้งสองคุยกันเป็นการส่วนตัวอยู่ครู่หนึ่งหวังเต๋อและชายชุดดำก็ชี้ไปทางข้างลู่ปู้ เมื่อชายชุดดำเห็นลู่ปู้เขาก็ไม่อยากรำลึกความหลังกับหวังเต๋ออีกต่อไปเขารีบไปพบลู่ปู้และพูดอย่างเร่งรีบว่าข้าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของฮอวาดยงแห่งกองทัพเหลียงตะวันตก ประมุขตูถิงท่านซื่อคงกล่าวว่าขณะนี้นายกรัฐมนตรีอยู่ในอาการโคม่าและลั่วหยางอาจมีการเปลี่ยนแปลงข้าหวังว่าประมุขตูถิงจะรีบกลับไปลั่วหยางโดยเร็วที่สุดเพื่อแก้ไขสถานการณ์ในยามวิกฤต ลู่บูตกตะลึงและตกใจมากท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีหมดสติเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ชายผิวดำสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอู้อี้ว่าเพิ่งจะสามหรือห้าวันก่อนนี่เองที่ศพของท่านนายพลรองถูกพบทิ้งนอกเมืองอีสต์ซิตี้ท่านนายกยังไม่หายดีจากอาการบาดเจ็บและอาเจียนเป็นเลือดจากแรงกระแทกครั้งนี้ตอนที่ฉันมาถึงท่านยังหมดสติอยู่ ขณะที่อีกฝ่ายพูดสีหน้าของหลิวโปก็เปลี่ยนไปหลายครั้งเฉินกงซึ่งยืนอยู่ข้างๆเขาและได้ยินข่าวเรื่องตงจาวอเป็นครั้งแรกก็เปลี่ยนสีหน้าเช่นกันยังไม่รวมถึงทหารซีเหลียงคนอื่นๆที่ได้ยินข่าวนี้เพราะตงจาวอเป็นนายของพวกเขา มีเพียงเดี้ยนเว่ยเท่านั้นที่ยังไม่รู้แต่ตอนนี้เขาได้ติดตาม แอล ยู บูแล้วเขาจะไปตามที่ แอล ยู บูไปโดยธรรมชาติดังนั้นมันจึงไม่สำคัญ เฉินกงยังคงมองลู่ปู้เฝ้าดูเขาตัดสินใจในที่สุดลู่ปู้ก็ถอนหายใจพลางยิ้มแห้งๆว่าดูเหมือนนะว่าความพยายามทั้งหมดของข้าจะสูญเปล่ายังไงก็เถอะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าโจโฉอยู่ที่ไหนความหวังริบหรี่หากยังไล่ล่าเขาต่อไปดูเหมือนนะว่าเราควรกลับไปก่อน ด้วยเหตุผลบางประการเฉินกงที่ยืนอยู่ข้างๆรู้สึกโล่งใจอย่างอธิบายไม่ถูกแต่ตัวเขาเองไม่ได้สังเกตเห็นด้วยซ้ำเตียนเหวยไม่สนใจและหวังเต๋อกับคนอื่นๆก็ไม่ได้เสียใจเช่นกันเพราะพวกเขาได้รับอะไรมากมายจากคฤหาสน์ของเขา แม้ว่า แอล ยู บูยังคงคิดถึงเกาเกาภายใต้การกระตุ้นของลี่รูและความจริงที่ว่าการไล่ตามเกาเกาที่หลบหนีไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จักไม่ใช่ทางเลือกที่ดีแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องออกเดินทางกลับ ทว่าขณะที่เขากำลังจะออกเดินทางกลับเขาก็หันกลับไปมองทางหนึ่งนอกเขตเฉินหลิวใบหน้าที่เขาเคยเห็นเพียงครั้งเดียวก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเขาคิดในใจว่าเดี๋ยวก่อนเจ้าหัวขโมยเฉาเราจะได้พบกันอีกเร็วๆนี้แล้วข้าจะสู้กับเจ้าอย่างจริงจัง